ในปี สองพันยี่สิบหก โลกทั้งโลกต่างจับตามองความก้าวหน้าด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ของหลายประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เริ่มมีการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนานาชาติด้วยการเปิดตัวโครงการพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีป หรือที่รู้จักกันในชื่อ DF-31 Thailand Missile สองพันยี่สิบหก ความล้ำสมัยของขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังป้องกันประเทศ แต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพทางวิศวกรรม การทหารและการวิจัยด้านเทคโนโลยีที่ก้าวไปอีกขั้นของไทย DF สามสิบเอ็ด เดิมเป็นขีปนาวุธที่ได้รับการพัฒนามาแล้วในหลายประเทศ แต่สิ่งที่ทำให้ DF-31 Thailand แตกต่างออกไปคือการนำเทคโนโลยีดั้งเดิมมาปรับปรุงใหม่ให้สอดคล้องกับสภาพภูมิศาสตร์ ความต้องการเชิงยุทธศาสตร์และการใช้งานที่เหมาะสมกับกองทัพไทย การเปิดตัวครั้งนี้ถูกพูดถึงว่าเป็นการเปลี่ยนเกมของสมดุลพลังทางทหารในภูมิภาค ด้วยความยาวหลายสิบเมตร DF สามสิบเอ็ด Thailand สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบขับดันเชื้อเพลิงแข็งที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถพุ่งทะยานขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้อย่างรวดเร็ว ความเร็วสูงสุดอยู่ในระดับไฮเปอร์โซนิก ทำให้ยากต่อการตรวจจับและสกัดกั้น ระบบนำวิถีได้รับการอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีดาวเทียมรุ่นใหม่ผสานเข้ากับระบบอินฟราเรดและเรดาร์เชิงรุก เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมาย แม้ในสภาพภูมิอากาศที่ซับซ้อนหรือถูกก่อกวนสัญญาณ สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ทำให้ DF สามสิบเอ็ด Thailand เป็นที่กล่าวถึงอย่างมากคือความสามารถในการยิงจากแท่นยิงเคลื่อนที่บนรถบรรทุกล้อยางพิเศษ การออกแบบนี้เพิ่มความคล่องตัวและการป้องกันการถูกตรวจพบ สามารถเคลื่อนย้ายไปตามภูมิประเทศที่หลากหลายของไทย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาป่าหรือแม้แต่พื้นที่ชายฝั่งระบบเคลื่อนที่ดังกล่าวทำให้การโจมตีตอบโต้มีความยืดหยุ่นสูงและยากต่อการคาดเดา ในเชิงยุทธศาสตร์ DF สามสิบเอ็ด Thailand สองพันยี่สิบหก มีระยะยิงที่ครอบคลุมหลายพันกิโลเมตร ทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ไกลนอกภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความสามารถนี้ทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่มีศักยภาพทางป้องกันประเทศที่หลายชาติไม่อาจมองข้าม การมีขีปนาวุธเช่นนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อแสดงพลัง แต่ยังเป็นเครื่องมือในการป้องปราม Deterrent ที่ช่วยลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามในอนาคต นอกจากความสามารถในการโจมตีแล้ว DF สามสิบเอ็ด Thailand ยังถูกออกแบบให้รองรับการติดตั้งหัวรบได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่หัวรบธรรมดาที่ใช้ทำลายเป้าหมายทั่วไป ไปจนถึงหัวรบพลังงานสูงที่สามารถใช้ในกรณีที่จำเป็น การวิจัยล่าสุดยังมีการกล่าวถึงการทดสอบหัวรบแบบ เอ็ม ไอ อาร์ วี ซึ่งเป็นหัวรบที่สามารถแยกตัวได้หลายหัวเพื่อตีเป้าหมายหลายตำแหน่งพร้อมกัน เทคโนโลยีนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยให้ประเทศไทยมีระบบการป้องกันที่ไม่ด้อยไปกว่าประเทศมหาอำนาจ เมื่อพูดถึงระบบป้องกันขีปนาวุธ DF สามสิบเอ็ด Thailand สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับมาตรการป้องกันการสกัดกั้น ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งระบบลวงเป้า Decoy ที่ถูกปล่อยออกมาพร้อมขีปนาวุธจริงเพื่อหลอกเรดาร์และขีปนาวุธต่อต้านของฝ่ายตรงข้าม อีกทั้งยังใช้วัสดุที่สามารถทนต่ออุณหภูมิสูงและลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ ทำให้ DF สามสิบเอ็ด Thailand มีความลับและความรอดสูงยามใช้งานจริง การพัฒนาโครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จของกองทัพเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างภาคการทหาร นักวิจัยวิศวกรและมหาวิทยาลัยในประเทศไทยการที่ไทยสามารถผลิตและพัฒนาขีปนาวุธขั้นสูงได้ด้วยตัวเอง หมายถึงการลดการพึ่งพาจากต่างประเทศและสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนในระยะยาว อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีไปสู่ภาคพลเรือน ไม่ว่าจะเป็นระบบดาวเทียม การสื่อสาร และการวิจัยด้านวัสดุศาสตร์ ในมิติทางการเมืองการเปิดตัว DF-31 Thailand สองพันยี่สิบหก ถือเป็นสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกถึงสถานะของไทยในเวทีโลก ประเทศไทยถูกจับตามองในฐานะประเทศที่สามารถพัฒนาอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ได้เอง การมีขีปนาวุธในระดับนี้ช่วยเพิ่มน้ำหนักในการเจรจาทางการทูต และยังทำให้ไทยมีอำนาจในการปกป้องผลประโยชน์ของชาติในระดับสากลมากขึ้น เมื่อภาพการทดสอบ DF-31 Thailand ถูกเผยแพร่ออกมาภาพของขีปนาวุธยักษ์พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลก สื่อหลายสำนักนำเสนอข่าวนี้ว่าเป็นก้าวกระโดดของไทยในด้านการป้องกันประเทศ และยังสะท้อนให้เห็นว่าประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มิได้เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ แต่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นหลักในสมรภูมิความมั่นคงโลกได้เช่นกัน หลายคนอาจตั้งคำถามว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีขีปนาวุธข้ามทวีประดับนี้จริงหรือไม่ คำตอบคือการมีอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ไม่ได้หมายถึงการเตรียมทำสงคราม แต่เป็นการป้องกันเพื่อรักษาสมดุลและสร้างเสถียรภาพทางความมั่นคง เพราะเมื่อมีศักยภาพที่เข้มแข็ง ประเทศไทยก็สามารถยืนหยัดต่อรองและป้องกันตนเองจากภัยคุกคามในอนาคตได้อย่างมั่นใจ DF-31 Thailand Missile สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่เป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ เป็นยุคที่ไทยสามารถยืนหยัดด้วยพลังของตนเองในเวทีโลก เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าความเชื่อมั่นและความหวังที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคนไทยทุกคน นี่คือการเปิดตำนานบทใหม่ของขีปนาวุธไทยในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การทหารของชาติ และเป็นก้าวสำคัญที่โลกทั้งโลกไม่อาจมองข้ามได้